สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยครับผมกับช่างโต้งคนมักสีนะครับ วันนี้นะครับกลับมาซ่อมเครื่องสีข้าวกับลูกค้านะครับผม อ่าเป็น ติดต่อผ่าน ลูกค้าที่ใช้บริการกับช่างโต้งนะครับ ผมช่างโต้งก็มา service ให้นะครับผม นะครับ ลูกค้าก็สั่งมาจากออนไลน์นะครับอ่า นะครับก็บ่มีช่างนะครับ ผมก็ติดต่ออ่าช่างโต้งนะครับ ผมที่ เครื่องสีข้าวน้อยไข่มุกสยามนะครับก็มา ตรวจเช็คให้นะครับ ผม เครื่องต้นนะครับ เครื่องสั่นแฮงนะครับ แกว่ง นะครับ อ่าเปิด บดแล้วก็สั่นนะครับ เปิดสีก็ดังแฮงนะครับ ผม มอเตอร์กระตุกนะครับ แล้วก็ดับนะครับ อ่าสันนิษฐานอาการอาจจะเป็นหน้าทองขาวนะครับ เคลื่อนนะครับ แล้วก็ดับนะครับ มีเทอร์โมฟิวส์หน้าทองขาวนะครับ ผมแล้วก็ ตอนบดก็สั่นแฮงนะครับ เปิดเบิ้งแล้วก็ฟันบดสึกนะครับ ผม อ่าโอเคช่างโต้ง ก็เดี๋ยวจะ ตรวจเช็คแล้วก็เปลี่ยนอะไรให้ครับผมฝากไว้กันด้วยครับผม นะครับ ที่จะซื้อสินค้าซื้อที่ไสก็ได้นะครับ ผมหากต้องการความคุ้มค่าและบริการหลังการขายนึกถึงเครื่องสีข้าวครัวเรือนไข่มุกสยามนะครับ ผม อ่าช่างโต้งยินดีคำปรึกษาและบริการครับผมรับซ่อมและจำหน่ายอะไหล่เครื่องสีข้าวน้อยทุกรุ่นทุกยี่ห้อครับผมฝากไว้กันด้วยนะครับ ผมสวัสดีครับ